ไหนดูสภาพสิ เป็นยังไงมั่งค่าความเสียหาย อ่ะพาพี่ๆน้อง FC มาดูรถ ดั้มชิ่งดินด่วนครับรถพี่วุฒิครับ นี่ครับสภาพ จริงๆนะตอนนี้ รถพี่วุฒิครับ นี่ฮะหลังจากที่รื้อออกมาหมดแล้วนะครับ ก็เสียหาย ค่อนข้างจะ ไม่หนักเท่าไหร่นะครับถือว่า ยังอยู่ใน เกณฑ์ปานกลางนะครับผม เกณฑ์ปานกลาง สายพานนี่น่าจะเปลี่ยนใหม่ สายพานกลับเลยพลิกกลับเลย นี่ครับ สายพานตัวนี้หลุดเลย นี่สายพานนี่หลุดเลย นะครับ สาเหตุที่มันหลุดเพราะว่าแรงกระแทกนะครับพอแรงกระแทกปุ๊บ สิ่งที่เป็น พวกหม้อน้ำนะครับหม้อน้ำรังผึ้งแอร์มันดันเข้าพอมันดันเข้าปุ๊บ มันจะมากดสายพานตัวนี้ตัวนี้มันจะตั้งได้นะลอกตัวนี้คลายออกแล้วก็ ปรับสายพานขึ้นแล้วก็ตั้งสายพาน ก็มาดูสายพานนะครับตัวนี้เราต้องดูให้ละเอียดดูให้หมดเลยนะครับ ว่าจะต้องเปลี่ยนอะไรไปมั่ง นะครับตอนนี้สายพานมันกลับร่องเห็นไหมตัวนี้มันกลับร่องมันพลิกอยู่ นะครับ ก็เดี๋ยวมาไล่เรียงดูกันอีกทีนึง นะครับว่าเสียหาย ขนาดไหน ยังไงนะครับ ดูนี่คานหน้าเรื่องนี้เข้านะครับ โครงสร้างของฟอร์ดตัวนี้มัน ไม่ได้เยอะเลยอะนะ มันไม่ได้เยอะเลยถือว่า แบบ โครงสร้างทำมา น้อยอะแต่ว่าความแข็งแรงของเขาเนาะ อู้เหล็กตัวนี้หนา มีหน้าล่ะทำไมมันแข็งจัง เหล็กตัวนี้เหล็กกล่องตัวนี้ใหญ่มาก นะครับคือมันหนามันไม่ใช่ใหญ่มากหรอกแต่ว่ามันหนาประมาณหน้า3เหล็กกล่องหน้า3 นิ้วนะครับ แต่ว่าโครงสร้างของเหล็กอะ คือเหล็ก เป็นรูปทรงเดียวเลยนะครับเหมือนกับ ดัดไม้เข้ารูป โรงงานเขาทำมาแบบนั้นเลย แล้วก็มายึดเข้าที่น็อตยึดหัวเก๋ง สองข้างน็อตยึดหัวเก๋งสองข้างน่าจะไปเรียบร้อยเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยเลย อินเตอร์มียุบหน่อย นี่ อินเตอร์ยุบลง น่าจะเป็นตัวขานรับนะครับ เดี๋ยวก็ต้อง มาไล่เรียง หลังจากที่ เราเสนอเรื่องไปแล้วประกันเขาก็จะออกมาดูนะครับ ชุดสายไฟ นี่น่าจะเสนอเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับ ขาดนะนี่ ชุดสายไฟน่าจะเสนอเปลี่ยน อันนี้ก็เดินทางมาถึงกรุงเทพแล้วครับกลับมาถึงบ้าน มาถึงเมื่อวานแหละนะครับมาถึงกรุงเทพประมาณเที่ยง นี่ไม่มีปัญหาแต่ก็ต้องรอ ระยะ เวลาในการซ่อมนะครับหลังจากซ่อมเสร็จอันนี้ก็ต้องเปลี่ยน ตัวนี้เปลี่ยนชุดคอกรองอากาศ ลูกกรองอากาศก็เปลี่ยนใหม่นะครับ ยกเปลี่ยนใหม่เลย ดู เข้าฝั่งนี้นะครับ รถเข้าฝั่งนี้ นี่ตัวนี้อัดเข้าไปบี้หมดเลย นะครับสำหรับพี่ๆน้องๆ FC ท่านใดที่บอก ช่วยไปดูรถพี่วุฒิหน่อยถ่ายให้ดูหน่อยเนี่ยก็มาแล้วนะครับนี่ นะฮะ ก็ ความคืบหน้าเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูเรื่อยๆนะครับให้ดูเป็นระยะระยะไปแล้วกัน นะครับโอ้นี่รังผึ้งหม้อน้ำ ใครโทรมาวะ อ่ะพอดีเขาโทรมาชวน เข้าสมาคม นี่ครับมันเป็นน็อตยึดแบบนี้เนาะนี่น็อตยึดแค่นี้เลยแล้วก็ ผมไม่รู้นะว่า มันต้องเลาะออกยังไงหรือเปล่านะเดี๋ยวค่อยมาดูรายละเอียดอีกทีนึงนะครับต้องให้ช่าง โครงสร้างช่างบอดี้นะครับ ดูแล นะครับส่วนผมก็จะดูแลงาน เรื่อง อะไรตามอะไรประมาณนี้เนาะ นะครับ อะไรที่เราช่วยเหลือกันได้เราก็ต้อง ช่วยเต็มที่นะไม่ใช่ว่าช่วยแบบ ครึ่งๆกลางๆนะครับ ก็ ประตูก็ถือว่า ไม่เป็นไรนะครับประตูไม่เป็นไร ช่องประตูได้หมดเลยระยะ คือไม่เกิดความเสียหายกับ ช่วงท้ายนะกระบะ นี่ฮะอะไหล่ทั้งหมดของพี่วุฒิจะอยู่ตรงนี้ ที่รื้อออกมากองๆไว้นะครับเพราะว่าเราไม่สามารถที่จะทิ้งอะไรได้สักชิ้นเลยแม้แต่พวกที่เศษแตกเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยเราก็ต้องเก็บให้หมดนะครับ เก็บให้หมด เพราะไม่งั้นเวลาเราคืนซากนะครับนี่ดัมซิ่งดินด่วน เวลาเราคืนซากก็ เราก็ต้องรวบรวมคืนให้หมดให้ประกันให้หมดเลย นะ ค่าความเสียหายก็ อยู่ระดับกลางๆครับผม พอมาเห็นสภาพจริงๆนะครับวันนั้นเนี่ยผมจะพูดอะไรให้ฟังนะวันนั้นน่ะผมเข้าไปดูคลิปพี่วุฒิใช่ไหม ก่อนที่รถพี่วุฒิจะชนประมาณสักครึ่งชั่วโมงเองผมเข้าไปดูรถพี่วุฒิ คลิปที่พี่วุฒิไปถ่าย ที่ทีมงานไหนผมไม่รู้หรอกแต่ว่า รถดัมเขาอ่ะเกิดชนกับ รถมอเตอร์ไซค์ชนกับเด็กนักเรียนนะครับ แล้วก็มีเด็กนักเรียนได้รับบาดเจ็บ3คนนะคลิปนั้นที่ผมดูหลังจากผมดูคลิปนั้นเสร็จปุ๊บ พี่วุฒิแกก็ อธิบายให้ฟังเนาะว่า โอ้ต้องระมัดระวังกันเด้อครับเพราะว่า ขับขี่รถใหญ่นี่ต้องระวังให้ดีอะไรประมาณนี้เนาะ หลังจากที่ผมดูคลิปนั้นเสร็จปุ๊บผมก็ปิดได้ประมาณ30นาที ไลฟ์สด ฟานไอเนี่ยพี่วุฒิไอลงเฟซอ่ะมันเด้งขึ้นอ่ะ ปึ้งเลยเอ้าอะไรวะเห็นเลขทะเบียนรถทีแรกผมเห็นเลขทะเบียนรถเอ้า เหมือนเลขทะเบียนรถพี่วุฒิเลยวะ เกิดอะไรขึ้นวะเราก็ตกใจเนาะเกิดอะไรขึ้นวะ สักพักหนึ่ง เห็นแต่บอก เอาช่วยถือให้หน่อยช่วยถือให้หน่อยช่วยถ่ายให้หน่อย เห็นแต่พี่วุฒิเดินเดินไปเอ้า รถชนกันนี่ว่าชิบหายแล้วผมก็รีบโทรหาเลย นะผมก็รีบโทรหาพอรีบโทรหาพี่วุฒิเสร็จปุ๊บ ก็ ถามว่าเป็นไรไหมพี่วุฒิบอกไม่เป็นไรก็ปลอดภัยดีอะไรประมาณนี้เนาะ ก็เลยโอ้โห โล่งเลยผม นึกว่าโอ้ชนตอนเห็นที่แรกก็ยับ นะครับนี่ก็เฉพาะแอร์แบ็กเนี่ยแอร์แบ็กมันจะเป็นแบบเนี้ย ทั้งสองข้างเลยนะถุงลมนิรภัยเนี่ยตรงนี้ เดี๋ยวผมจะพาไปดูข้างนู้นนะครับ นี่แอร์แบ็กแตกหมดเลยข้างขวาเพราะว่าทำไมแอร์แบ็กข้างขวาแตกหมดผมเพิ่งมาถึงบางอ้อเมื่อกี้ครับ พี่วุฒิหักหลบหน้าขวาเข้า นะ หน้าขวาน่าจะไปอัดกับเข้ากับ ชุดกรองอากาศหรือชุดล้อหน้านี่แหละ ที่ผมเห็นในรูปนะ แต่นี่ก็ นี่ครับ ตอนนี้ก็ อันนี้ก็เปลี่ยนนะครับเปลี่ยนต้องดูมาดูว่าพวงมาลัยคดไหม ถ้าพวงมาลัยไม่คดก็เปลี่ยนเฉพาะ ชุดถุงลมนะครับอันนี้เป็น เบื้องต้นคร่าวๆให้ฟังเฉยๆ นะครับแอร์แบ็กนี่อย่าลืมว่าแอร์แบ็กเฉพาะรถคันนี้ผมคิดว่าน่าจะตกอยู่ราวๆประมาณแสน <laughs> น่าจะแสนกว่าบาทเฉพาะชุดแอร์แบ็กนะครับเดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นว่าสาเหตุที่ทำไมแอร์แบ็กมันไม่แตกผมจะอธิบายให้ฟัง นี่ครับพี่วุฒิเข้าหนักฝั่งนี้ นะฝั่งนี้หนักสุดแล้วเซ็นเซอร์แอร์แบ็กมันจะอยู่ประมาณนี้ เซ็นเซอร์แอร์แบ็กจะอยู่แถวๆนี้แหละนี่น่าจะเป็นปลั๊กเซ็นเซอร์แอร์แบ็กที่มันแตก หลุดหายไปเลย นะครับ ข้างนี้ต้องดูว่าช่างเขารื้อออก เซ็นเซอร์แอร์แบ็ก เสียหายมากน้อยขนาดไหน ผมจะให้ดูนะ ผมไม่แน่ใจว่าเป็นเนี่ยไอ้ปลั๊กนี้ไม่แตกเห็นไหม เนี่ยปลั๊กนี้ไม่แตก เนี่ยน่าจะเป็นตัวชุดเซ็นเซอร์แอร์แบ็กนะ แต่ว่า ผมก็ยังงงๆอยู่นะครับว่า Ford เขาจะเอาไว้เหมือน Revo เหมือน Isuzu D-Max หรือเปล่านะครับ นี่ ข้างนี้ไม่แตกนะครับ ข้างนี้ไม่เกิดความเสียหายเนี่ยตัวเนี้ยถุงลมยังอยู่เลย เนี่ยแอร์แบ็กยังอยู่แต่ว่า belt จะตึงหมดนะเนี่ยเห็นไหม ถ้ารถชนปุ๊บถ้าแอร์แบ็กระเบิดปุ๊บ belt จะล็อกหมดทุกตัว belt จะตายหมดทุกตัวเลย นะครับจะทำอะไรไม่ได้ แล้วก็ ผมไม่มั่นใจว่า ของ ของ Ford อะ น่าจะมีข้างเดียวนะน่าจะเป็นถุงลมข้างนู้น ข้างนี้ไม่น่าจะมีถุงลมแล้วล่ะ หรือจะมีก็ไม่รู้นะพี่น้อง ต้องรอตอนรื้อผ้าหลังคาเพราะว่าพวกผมต้องรื้อแอร์แบ็กออกมา ต้องมารอดูตอนรื้อผ้าหลังคาออกว่า แอร์แบ็กฝั่งซ้ายอ่ะ ตรงเสาเก๋งหลังคามีไหม นะครับแต่แอร์แบ็กตัวนี้แตกหมดเลย แต่ ข้อดีของ Ford นะครับเขามีแอร์แบ็กถุงลมตรง ฝั่งขาคนขับด้วยเห็นไหม เออว่ะเนาะ ดีมากเลย ดีมากดีมาก Ford ทำมาดีอันนี้ภาษีหมดวันที่2พฤศจิกายน แสดงว่าพี่วุฒิเพิ่งต่อภาษีมาได้ไม่นาน นะ ปึ้ง มาดูอันนี้แบตเตอรี่ ช่างก็จะถอดนะครับอะไรรถคันไหนก็ตาม เวลาเขารื้อปุ๊บเขาก็จะถอดเก็บไว้กับรถคันนั้น นะครับ น่าจะมีนะ น่าจะมีถุงลมนะเนี่ย เดี๋ยวถ้าตอนรื้อเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งเพราะผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่า เขาจะทำมา ครบทั้งฝั่งซ้ายฝั่งขวาหรือเปล่า โอ้มองเห็นล้อรถตัวเองพอดีนี่ครับ ล้อเจ้ารีโวผมนะ นี่ล้อรีโวผมโดนขโมยไป2ล้อครับ โดนโจรขโมย นะตอนที่ เอาไปจอดไว้ที่ สามพรานนะครับ โดนขโมยล้อก็เหลืออยู่แค่2ล้อ ใครที่มีขอบ18นะครับหน้า8หลัง9นะครับเอ้ยหน้า9หลัง10เลยพูดผิด ขอบ18นะครับหน้า9หลัง10นะ2ล้อ2วงครับผมต้องการแค่2วงก็โทรเข้ามาหาผมได้ทักเข้ามาได้นะที่เบอร์ 0870221079 นะครับขอบ18นะครับ ขอบ18หน้า9หลัง10ก็ทักมา อันนี้ก็พามาดูรถ ดัมซิ่งดินด่วน นะครับว่า สภาพโดยรวมที่รื้อออกมาเป็นยังไงนะครับ กระจกหน้าก็เปลี่ยน ไม่ถึงตัวถังนะครับไม่ถึงตัวถัง หมายถึงว่าไม่ถึง ชุดหน้าเลยนะครับ แต่ว่าพวก พวงมาลัยพวกแหลกล้ออะไรเงี้ย ก็คงต้องเปลี่ยนใหม่เพราะว่าแหลกล้อน่าจะขาด นะครับผมหมุนพวงมาลัยเมื่อกี้ล้อไม่หมุนตาม ก็มารอดูกันนะครับ ว่า ค่าใช้จ่ายประกันเขาจะ ตกที่เท่าไหร่ หลังจากที่รถเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราก็จะมา อธิบายให้พี่เพียงน้อง FC ได้ดูอีกทีหนึ่งนะครับผม ฮะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่ๆน้อง FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชม คนที่อยากจะ เห็นว่า รถไปถึงไหนแล้ว เดี๋ยวผมจะ ดูให้เป็นระยะระยะเป็นช่วงๆไปครับ นะ อันนี้ก็จะเป็นรถของลานประมูลนะครับ รถ เขานำมาซ่อมมาประมูลเขาซื้อมาประมูลมาแล้วเขาก็เอามาส่งเราซ่อม นะครับ ส่วนคันนี้ก็รถที่บ้าน คันนี้ว่าจะขายครับว่าจะขายสัก40กว่า 48 มีใครสนใจก็ทักมา รถคันนี้มือเดียวครับ 1.9 เฮ้ยไปโดนอะไรมาเนี่ย โอ้ไปโดนอะไรมาไม่รู้ ปกติเมื่อก่อนก็ ไปไหนมาไหนก็คันนี้ คันนี้ก็ เจ๊ใช้ คันนี้ก็ขายครับ 120,000 120,000แคมรี่ นะครับ เครื่อง 2,000 นะ คันนี้120,000ใครสนใจก็ทักมาเลยที่เบอร์ผมครับ 087 022 127 เอ้ย 087 022 1079 นะครับผม คันนี้ก็ขายนะขาย 120,000ใครสนใจก็ทักมา นี่คันนี้ครับ120,000พี่น้อง ทักมาเลย สภาพรถดี เครื่องดีแต่ว่า มันก็อันนี้บอกตามตรงนะ ผ้าหลังคาเขาจะ ค่อนข้างที่จะเลอะเลอะนิดนึงเนื่องจากว่า ตอนนั้นคือ น้ำท่วมไง <laughs> น้ำท่วม น้ำท่วมแล้ว มันเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรไอน้ำมันขึ้นมาโดนนะ นี่ครับ นะขายอันนั้น120,000คันนั้นแคมรี่120,000เฮ้ยตัวเดียวกันเลยอะเนี่ย ตัวเดียวกันเลย อันนั้น120,000แต่ของผมสีดำที่เคยขายให้ครูเอที่เป็นคันแบบสีดำแบบนี้แต่เป็นเครื่อง 2.4 น่ะอยู่ที่ บึงโขงหลงครับ อยู่ที่ถ้ำนาคา นะครับ เอาให้น้าไปใช้ต่อ นะครับ คันนี้ก็อยู่ที่ 48 เปิดไปเลย 48 นะ ใครสนใจก็ทักมาแล้วกันนะ อันนี้แบบขายได้ก็ขาย ขายไม่ได้ก็ใช้ไปอย่างเงี้ยคร่าวๆให้ฟัง ส่วนนู่นจอดอยู่ข้างนอกของผมนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับผม ขอบคุณพี่ๆน้อง FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับ